สวัสดีครับเพื่อนๆก็จริงๆแล้ววันมะรืนนี้อีก คือวันพฤหัสนะครับตั้งใจว่าจะมา เดินทางจากที่สถานีรถไฟเชียงรากน้อยไปที่ทำงานนะครับก็ปกติแล้ว ยังไม่ค่อยได้มีโอกาสนั่งรถไฟไปทำงานเท่าไหร่นะครับเคยแต่นั่งรถไฟกลับนะครับเพราะว่าขาไปทำงานเนี่ยโดยมากมันจะมีวิ่งแค่ช่วงเช้านะครับเจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่ง แปดโมง เก้าโมงอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าพอดีผม search ดูในเวทเพจทีมนั่งรถไฟของนายแฮมมึนเนี่ยเขาบอกว่ามีรถไฟชานเมืองขบวนสามสี่ศูนย์กับสามสี่ สามศูนย์สี่กับสามสี่ศูนย์นะครับสามศูนย์สี่ก็จะเป็นขบวนลพบุรีกรุงเทพนะครับวิ่งมาประมาณสัก อ่าสิบโมงมั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะแล้วก็สามสี่ศูนย์ อ่า เก้าโมงครึ่งสามสี่ศูนย์มันจะมาถึงประมาณสิบโมงนะครับที่สถานีรถไฟเชียงรากน้อยนะฮะผมก็เลยมาค้นหาข้อมูลก่อนแล้วก็เลยมาสำรวจที่สถานีว่า รถไฟจะมาถึงประมาณกี่โมงมาตรงเวลาไหม มาแน่หรือเปล่ารถยกเลิกไปหรือยังมีวิ่งไหมจอดหรือเปล่าปรากฏว่าได้รับคำตอบว่า ขบวนสามสี่ศูนย์รถไฟชานเมืองระยะสั้นนะครับจากแก่งคอยไปกรุงเทพไม่จอดสถานีรถไฟเชียงรากน้อยนะครับผมก็ไม่ถามว่าอ้าวแล้วจอดสถานีไหน เชียงรากจอดไหมเจ้าหน้าที่บอกว่าเชียงรากก็ไม่จอดเอ๊ะไม่จอดรังสิตคืออย่างนี้ฮะ คุณ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับทำ รถไฟชานเมืองระยะสั้นเชิงเพื่อสังคม แต่คุณไม่จอดสถานีรถไฟแล้วคุณจะให้ไปจอดไหนมันเป็นรถด่วนเหรอรถชานเมืองนะสถานีรถไฟเนี่ยเป็นชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามมันต้องจอดมันไม่ใช่จุดจอดรถไฟนะครับ ถ้าเป็นจุดจอดรถไฟชั่วคราวอะไรเงี้ยโอเคเอ่อรับได้ว่ามันจะไม่จอดแต่นี่คือสถานีรถไฟ ถ้าผมจำไม่ผิดเชียงรากน้อยคือสถานีรถไฟชั้นสามนะครับคือเป็นสถานีรถไฟใหญ่ มีเจ้าหน้าที่หลายคนนะฮะ มีรางสับหลีกหนึ่งสองสามสี่สี่รางนะถ้าจำไม่ผิดนะสี่หรือห้าวะ หนึ่งสองสามสี่ถ้าจำไม่ผิดห้ารางนะฮะ แต่ รถไฟ ชานเมืองหวานเย็น เพื่อสังคมเชิงสังคมระยะสั้นไม่จอดรับผู้โดยสารนะครับอ่ะโอเคอาจจะมองว่าเป็นเวลาประมาณสักสิบโมงที่ผ่าน เก้าโมงห้าสิบ หรือ สิบโมงที่ผ่านสถานีตรงนี้ในเวลาเช้าอาจจะไม่ค่อยมีคนโดยสารอาจจะไม่ค่อยมีคนเดินทางแต่คุณจะรู้ได้ยังไงครับว่าจะไม่มีคนเดินทางเข้าเมือง ในรถชานเมืองและถ้าเกิดคุณ ทำรถไฟออกมาแล้วคุณวิ่งแค่ สระบุรีแก่งคอยอยุธยาบางปะอินรังสิตดอนเมืองบางซื่อกรุงเทพอย่างเงี้ย ผมว่ามันไม่ใช่นะ คือรถไฟชานเมืองเพื่อสังคมเนี่ยมันควรจะจอดทุกสถานีไหมคุณไปดูที่ญี่ปุ่นหรือไปดูที่ประเทศที่มันซีวิไลซ์มันมันพัฒนาแล้วเนี่ย รถไฟชานเมืองรถไฟระยะสั้นรถไฟแบบ เพื่อประชาชนเดินทางเข้าออกเมืองเนี่ย มันต้องมีวิ่งต้องจอดทุกสถานีไม่จอดป้ายเนี่ยคือไม่ได้นะฮะ คุณวิ่งผ่านป้ายไปเลยอย่างเงี้ยเหรอแล้วจะบอกว่าไม่มีคนขึ้นถ้าคุณทำธุรกิจแบบนี้และคุณทำ ทำ เขาเรียกว่าระบบขนคมนาคมขนส่งแบบนี้ และคุณจะเอาอะไรไปสู้กับการคมนาคมแบบอื่นนะฮะคุณจะเอาอะไรไปสู้กับรถเมล์รถตู้รถแอร์รถปอหรือว่าแท็กซี่หรือว่ารถอย่างอื่นนะฮะ ในเมื่อคุณทำ คุณทำระบบรางออกมาแล้วแต่คุณไม่จอดรับผู้โดยสารนะฮะ แล้วคุณคิดว่าอ๋อต้องไปจอดสถานีใหญ่ๆเท่านั้นเหรอไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่รถด่วนไม่ใช่รถเร็วไม่ใช่รถสปรินเตอร์หรือว่า รถนำเที่ยวนะฮะมันคือรถ ชานเมืองสังคมระยะสั้นมันเป็นรถหวานเย็นรถสำหรับบริการคนชานเมืองที่แบบอยู่ใกล้ตัวเมืองแล้วต้องการจะเข้ากรุงเทพเข้าออกกรุงเทพคุณจะคิดว่า เอาไว้ คนต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพแค่ช่วงเช้าคนกรุงเทพกลับต่างจังหวัดแค่ช่วงเย็นมันไม่ใช่นะฮะ เก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงอาจจะมีคนเดินทางอาจจะมีคนที่จำเป็นต้องใช้ ระบบขนส่งทางรางก็เป็นไปได้นะครับ จริงๆอยากจะร้องเรียนไปทางหนึ่งหกเก้าศูนย์นะคิดว่าที่โทรไปก็ไม่มีคนรับนะฮะไม่รู้ว่าทางกระทรวงคมนาคมเอยหรือการรถไฟเนี่ยเขามีนโยบายยังไงนะครับเกี่ยวกับการ ให้การบริการประชาชนแบบที่ ทำรถชานเมืองออกมาวิ่งแค่จังหวัดแค่ตัวเมืองใหญ่ๆหัวเมืองใหญ่ๆแต่ว่าไม่เข้ามาจอดตามสถานีรายทางนะฮะ คือยังไงฮะจอดอยุธยา แล้วมาจอด รังสิตเลยเหรอ แล้วคนที่อยู่เชียงรากเชียงรากน้อยเอ่อ อะไรนะแถวบ้านโพแถวอะไรเนี้ยคือไม่ต้องขึ้นกันเลยเหรอ คือคือไม่ต้องเดินทางไม่ต้องไม่ต้องให้ไปขึ้นรถเมล์รถตู้เอางี้เหรอ ผมว่าไม่โอเคเลยอ่ะเนี่ยคือ ผมไม่รู้นะว่ามีมีสายอื่นอีกหรือเปล่านอกจากสามศูนย์สี่หรือสามสี่ศูนย์เนี่ยอาจจะมีขบวนอื่นอีกที่แบบมันมันอย่างเงี้ยคือคิดว่าไม่มีคนก็เลยไม่จอดอย่างเงี้ย ผมว่าไม่ใช่อ่ะ ต้องปรับเปลี่ยนต้องเปลี่ยนแปลงต้องปฏิรูปต้องบูรณาการใหม่นะต้องคิดใหม่ทำใหม่นะฮะ ถ้าเกิดจะให้การรถไฟเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนเป็นระบบการคมนาคมขนส่งสำหรับประชาชนที่แบบมันช่วยประชาชนได้จริงๆนะครับไม่ใช่ว่า สวยหรูดูดีแต่สร้างภาพไปวันๆอ่ะมันไม่โอเคอ่ะ ก็เลยมาบอกเล่าสู่กันฟังไว้ว่า อยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงมาในทางที่ดีขึ้นนะฮะไม่ใช่แบบว่า และคุณก็จะมาบ่นว่าทำไมขาดทุนทำไมถึง ไม่นี่ผมยังไม่ไม่นับ ไม่นับพูดถึงอะไรอีกหลายๆอย่างที่มันเป็นความดำมืดในองค์กรนะผมพูดถึงแค่ ระบบระเบียบการ การบริหารจัดการให้แบบ แบบที่มันควรจะเป็นน่ะคุณคุณไปดูที่ญี่ปุ่นนะฮะ มี ทั้งเส้นนะครับทั้งเส้นโดยสารนะครับ มีผู้โดยสารคนเดียวเขายังวิ่งเลยครับ มีผู้โดยสารคนเดียวตลอดเส้นทางเขายังวิ่งเลย อันนี้นับประสาอะไร หิมะก็ไม่ได้ตก น้ำก็ไม่ได้ท่วม แต่คุณมาคุณบอกว่าคุณวิ่งโดยสาร แต่ว่าคุณไม่จอดรับผู้โดยสารรายทางเนี่ย ไม่โอเคอ่ะ ไม่โอเค ผมบอกเลยแบบ นี่ขนาดผมเป็นคนที่แบบค่อนข้างชื่นชอบรถไฟนะ อุตส่าห์จะตั้งใจจะเดินทางจากบ้านผมมาเนี่ย ก็กี่โลอะ หลายโลอยู่นะ ขับรถขับมอเตอร์ไซค์มา สิบห้า นาที เพื่อจะมาขึ้นรถไฟตรงนี้ เข้าเมืองเดินทางแล้วก็ถึงสถานจุดจุดจุดรามาเนี่ย ก็เดินไปอีกไกลนะ กว่าจะถึงที่ทำงาน ถ้ามอเตอร์ไซค์ก็ ยี่สิบ บาทอะไรเงี้ย แล้วมาถึง เอ้า ไม่มีรถไฟวิ่ง รถไฟไม่จอด เฮ้ย อะไรวะ อีหยังวะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ ก็เลยมาบ่นสู่กันฟังนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ด้านหลังก็จะมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงในอนาคตนะครับ